ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมยุทธภูมิ นามวงศ์ครับ เป็นคนเหนือครับ วันนี้ผมขึ้นมาที่บนดอยนะครับดอยตุงนะฮะเป็นซึ่งที่ผมอยู่นี่ก็เป็นบรรยากาศ บริเวณลานหน้าวัดพระธาตุ ดอยตุงนะครับ ซึ่งก็ตรงนี้นะครับเป็นบริเวณที่ มีการ เตรียมความพร้อมแล้วก็นัดพบนัดหมายกันที่นี่นะครับ มีจุดคัดกรองมีอย่างที่นี่นะฮะ วันนี้นะฮะพุทธศาสนิกชนจากทั่วสารทิศนะครับ ก็ต่างมา ร่วมประเพณีงานบุญ ประจำปีนะฮกเป็งนะครับ เดินขึ้นไหว้สานมัสการพระธาตุดอยตุงนะครับ แล้วก็สรงน้ำพระธาตุห่มผ้าพระธาตุด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีกิจกรรมอีกหลากหลายกิจกรรมนะครับ วันนี้นะครับวันที่ 17 มีนาคม 2565 ครับ ฮกเป็งปีนี้ก็ผู้คน มากันที่นี่ จำนวนนักทีเดียวนะครับทำให้ สภาพการจราจรก็แออัดคับคั่งนะฮะ บริเวณที่จอดรถก็รู้สึกว่า บ่ค่อยมีที่จอดรถนะฮะจึงใช้บริเวณบนเส้นทาง ขึ้นลงนะครับของพระธาตุดอยตุงเนี่ยนะครับ เป็นเส้นทางการจอดรถนะครับ แล้วก็วันนี้นะฮะผมจะพาท่านมาชมประเพณีวัฒนธรรม นะครับ พิธี นมัสการ พระธาตุดอยตุงนะครับ แล้วก็พิธีห่มผ้า แล้วก็สรงน้ำพระธาตุด้วยนะครับ ก็ท่านพร้อมหรือยังครับเราไปร่วมขบวนกัน ขบวนแห่เครื่องสักการะพระธาตุดอยตุงด้วยกันดีกว่าครับ เดินขึ้นด้วยครับผม งานประเพณีนมัสการและก็ประเพณีสรงน้ำพระธาตุดอยตุงนะครับ ก็เป็นประเพณีที่ถือปฏิบัติสืบทอดกันมาเป็นระยะเวลาอันยาวนานนะครับ จวบมาจนถึงปัจจุบันนี้นะฮะ ก็ในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 4 หรือว่าเดือน 6 นะครับ 6 เหนือนะฮะของทุกปีนะครับ ซึ่งชาวล้านนาก็จะ ปากันเรียกว่าวันเดือนหกเป็งนะฮะก็จะเป็น พิธีสำคัญและก็ประเพณีประจำของจังหวัดเชียงรายตัว แล้วก็ในปี 2565 นี้นะครับ นอกจากจะมีกิจกรรมการเดินจาริกแสวงบุญแล้วนะครับ ยังมีพิธีตักน้ำทิพย์ พิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภช เทศน์สวดเบิกและก็เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลตามความเชื่อของชาวล้านนาครับ พระธาตุเจ้าดอยตุงนะฮะมีชื่อแหมอย่างที่เป็นทางการว่าพระมหา ชินธาตุเจ้าดอยตุงนะครับ เริ่ม แรกนะฮะได้มีการปักธงผืนใหญ่ไว้บนยอดดอย คู่กับเจดีย์นะฮะ ตำนานพระธาตุเจ้าดอยตุงก็เล่าว่าเมื่อพุทธศักราช 561 นะครับ พระมหากัสสปะเถระนะครับ ได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ รากขวัญเบื้องซ้ายนะครับ หรือว่ากระดูกไหปลาร้านะครับของสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ มามอบให้กับพญา ชุตราชนะครับ ราชวงศ์สิงหนวัตินะครับ ผู้ครองเมืองโยนกนาคพันธ์สิงหนวัตินะครับ มาประดิษฐานณบน ดอยดินแดงหรือว่าดอยตุงนี้นะฮะเป็นองค์พระธาตุประจำปีเกิดของผู้ที่เกิดปีกุลนะฮะก็คือปีหมูนะฮะหรือว่ากุญชรนะฮะคือ ปีจ้างนะครับตามความเชื่อของชาวล้านนา วันนี้อีกเช่นกันนะครับ ผมได้ขึ้นมาตีดอยตุงนะครับ มาร่วมพิธีประเพณีอันยิ่งใหญ่และสำคัญครับ ก่อนในวันพฤหัสบดีที่ 17 มีนาคม 2565 ครับตรงครับ วันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 เหนือ นะครับ 2,400 2,004 ปีซื้อมานะครับ หกเป็งล่องฟ้าไวยสาพระเจ้าดอยตุงพระธาตุดอยตุงนะครับ พิธีก็เริ่มตั้งแต่เจ้าตูนะฮะสวดมนต์ทำวัดเจ้านะฮะทำบุญใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับหน้าตีวัด น้อยดอยตุงนะฮะต่อมาก็มีพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน้าลานพระธาตุดอยตุงนะครับ และที่สำคัญที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นขบวนอัญเชิญ น้ำส่งพระราชทานนะครับพระไตร พระราชทานและก็พระห่มพระธาตุดอยตุงพระราชทานนะครับ แล้วก็มีน้ำทิพย์ส่งพระธาตุดอยตุงตัว
อุบาสิกาขอเรียนเชิญเดินตามหลังท่านนายกเหล่ากาชาดนะครับอยู่
ขบวนรัตนสัตตานังนะครับ เป็นขบวนเครื่องสักการะล้านนาขบวนตุงของข้าราชการ ชาติพันธุ์พุทธศาสนิกชนทั้ง 18 อำเภอของจังหวัดเชียงรายครับ เป็นพิธี นอกนั้นนะยังมีพิธีสืบชะตาหลวงล้านนานะพิธีถวายเครื่องสักการะ และก็สรงน้ำพระธาตุดอยตุง ซึ่งจัดอย่างยิ่งใหญ่นะฮะสมเป็นพระธาตุเจดีย์อันศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐาน พระรากขวัญเบื้องซ้ายและก็พระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ เป็นองค์แรกในดินแดนล้านนานับอายุได้ถึง 2,004 ปีครับ จึงเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของพุทธศาสนิกชนชาวไทย ชาวลาว ชาวเมียนมา และก็ ชาวพุทธทั่วโลกครับ ได้รับความสนใจจาก สื่อมวลชนรวมทั้งหน่วยงานราชการ แล้วก็ภาครัฐภาคเอกชน และก็ผู้สนใจเขา ร่วมประเพณีอันยิ่งใหญ่ครั้งนี้เป็นจำนวนมากทีเดียวครับปิดท้ายวันนี้นะฮะก่อนที่จะลงจากดอยตุงนะครับ ก็มีพี่น้อง ชาติพันธุ์ชนชาติพันธุ์บนพื้นที่สูงนะครับ ได้นำเอาผลิตภัณฑ์ของพื้นที่สูงนะฮะของชาวเขาชนชาติพันธุ์ต่างๆนะครับ โดยเฉพาะอาข่านะฮะนำผลิตภัณฑ์มาวางจำหน่ายนะครับ เป็นจุดๆนะครับ บนเส้นทางที่ขึ้นดอยตุงนี้นะครับ ก็เป็นตลาดเล็กๆนะครับsmall market นะครับน่าฮักน่าฮักทีเดียวนะครับเราไปชมสินค้าของพี่น้องชาวอาข่านะครับ แล้วก็กลับบ้านด้วยกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ปีหน้าเรามาปะกันใหม่นะฮะ งานฮกเป็งนะครับ ประเพณีนมัสการพระเจ้า พระธาตุดอยตุงนะครับสรงน้ำพระธาตุเป็นประจำทุกๆปีครับอย่าลืมปีหน้าเอาปะกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
อันนี้ฉิช้าแบค่ะ
อะไรนะฮะ
อันนี้ฉิช้าแบค่ะ
อ๋อเป็นภา
ภาษาอาข่านะคะ นี่เรียกว่าฉิช้าแบค่ะ
ษาคา ภาษาแบคือมะขาม
ค่ะมะขามค่ะมะขามเปียบค่ะค่ะฉิช้าแบนะคะ
มะขามเปรี้ยว ราคานี้แหละครับ
อันนี้คือรูนอนะคะ รูนอก็คือ
รุ นอ
ภาษาเมืองก็คือเรียกว่าหมัดหลอดใช่ไหมคะงาแบงาแช่ค่ะ
งาแบงาแชะ
กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้านะครับ
อันนี้ก็คือขิงใช่ไหมคะ
ครับครับขิงนะฮะ
ขิงนะคะเรียกว่าชอจืค่ะ
ครับ อ๋อซอจื้อ
ค่ะ มันจะมี500แล้วก็ตุ้มหูนี่ได้700
ก็เป็น